Ruvie สวัสดีครับอยู่กับผม Ruvie นะครับเป็นยังไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่าก็วันนี้นะครับเรากลับมากับเกม โปเกมอน Renegade Platinum นะหายไปนาน <laughs> จริงๆมันก็ไม่นานหรอกแต่ว่า ผมรอจอยอยู่นะครับจอมันพังพอดีผมใช้จอยเล่นไงใช้จอยเล่นมันถนัดกว่าโอเค วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ ยิมต่อไป ใช่หมดแล้วก็จะหมดแล้วนะ ถ้าหมดก็คือจบเลยนะครับ <laughs> ผมหมดคำพูดเลยนะ เอาว่าผมจะทำเต็มที่แล้วกันโอเคนะ ตัวเราจะช่วยผมด้วยนะครับ ผมมีแผนที่จะเล่นซีรีส์ต่อไปแล้วนะใช่ ผมต้องขอขอบคุณสำหรับ subscribe ทั้งหมดด้วยนะ300 sub แล้วตอนนี้ เรียกว่ามาไกลมากนะครับสำหรับช่องของผมเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆ ไม่สู้ครับไม่สู้ ครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ subscribe ผมมาไวมาก300 subscribe แล้วนะครับ เอาเรื่องมากๆเลยนะไม่คิดว่าจะมาได้เร็วขนาดนี้สำหรับ subscribe ผมดีใจมากๆตอนนี้จับไปแล้วเนาะ ข้ามไปฮะ ดูซิว่าภาคนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนดูซิมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว อ้าวเดี๋ยวยังไปไม่ได้เหรอต้องไปไหนเนี่ย ถ้าผมไลฟ์นี่จะมีคนดูไหม ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากถามด้วยฝากตอบด้วยแล้วกันนะครับในคอมเมนต์ว่า เนี่ย ฝากตอบด้วยนะว่าจะได้หรือจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดู ฟอสซิลกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะมีฟอสซิลเยอะเลย เป็นไงบ้าง ฉันเป็นคนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนฟอสซิลนะใช่ตรงนี้แหละ นายมีฟอสซิลใช่ไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนไปกับเป็นคนเดิมให้โอ้โหมีเยอะเลยครับเอาไปเลย เยี่ยมเราได้มอนเข้าทีมอีกเยอะเลยเนี่ย อันนี้ได้แล้วเหรอ เหมือนจะต้องออกไปก่อนแล้วค่อยเข้ามาใหม่ป่ะ ได้แล้ว ได้ปูเตล่ามาแล้วเย้เว้ยปูเตล่าเก่งด้วยนะ ชื่อแอโร่ แล้วเรามีหลายตัวเลยครับงั้นเดี๋ยวผมนั่งทำทีละตัวแล้วกันนะ ไหนขอดูปูเทล่าหน่อยสิโคตรเท่ ไม่ใส่ Timid นะครับบวก Special Attack ลด Attack บวก speed ดิ บวก speed ลด attack เอ้ยจริงๆไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันเล่น attack เป็น main นะครับ ล็อก haste from recoil damage โอเคดีครับ ใช้ได้ ผ่าน Swift Swim เอาเรื่อง ไว้เล่นในทีมฝน เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เจอเป็นตัวเลือกแล้วกัน เอาละทีนี้เราก็จะมีตัวที่เยอะขึ้นละ กลับมา full team มีแรโบน Miracle Seed EP Share ไหนวะ ไม่มีวะ มีแหละ แต่ว่ามันอยู่ไหน EP Share นี่ EP Share เจอละ ไอเทม ทีนี้เราก็ใส่ไอเทมให้กับใครดี ให้กับแอโร่แล้วกัน แอโร่นี่มีแววลุ่งนะครับ ผมบอกเลย ไม่อยากอวยมันเยอะ เดี๋ยวโดน เอ๊ะ หรือว่ามันจะต้องไปที่ร้านนี้ก่อนนะอ๋อใช่ด้วยเว้ย อ๋อได้ไข่ไปเนี่ย โอ้ได้มอนเพิ่มครับ โอเค เยี่ยม ได้โควต้าเพิ่มอีก มันน้องโพลีกอนพักก่อนนะเพื่อน เราหาทางไปตั้งนานสุดท้าย เอาจริงทีมนี้ตอนเราตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไร <laughs> เดี๋ยวโดนอวยอีก เดี๋ยวอวยเยอะเกินอีก โอเค ได้ละ เอก น่าโทเกปี้นะ ถ้าตามเนื้อเรื่องอะหรือถ้าเป็นตัวอื่นก็ดีนะ บ๊ายบาย ต้องมาคุยหรือเปล่า มี bicycle แล้วด้วย ให้อย่างอื่นดิ rare stone โอ้ได้โดน stone มา เอาไปอัพตัวอะไรไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน เอาหมดนะครับ จริงๆไปอัพไอเล้าได้นะ ทีนี้ตรงนี้ก็น่าจะเปิดแล้วละผมว่า อ๋อไข่แตกแล้ว ออกมาแล้ว นี่ไงโทเกปี้จริงด้วย สวัสดีครับเพื่อน ต้องชื่อว่า ชื่อโทก โอโอเค นี่ไงเปิดแล้วเย้ สักที รูท207นะครับ สู้หมดแล้วสู้หมดแล้วไปได้แล้วนี่ไงเจอไดมอนด์จริงด้วย เอาละมันจะท้าสู้หรือเปล่าครับไอ้ลูคัสเนี่ย โปรเทคเป็นไงบ้าง ไม่บอกไม่บอก นี่ไงว่าแล้วผมว่าแล้ว ภาคหลักมันไม่ได้สู้นะแต่ภาคนี้แม่งชอบเนี้ยเวลาเจอพวกเดียวกันชอบสู้เอง เฮ้ยได้อยู่ Fake Out ไปก่อนครับ หนึ่งที่ ตูม Flamethrower Take Down ตูมไม่น่าเข้าครับ โอ้ยแรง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  Fake Out ไป สวย ชิวดี้เวล21แล้วเย่ ไม่ต้องเอาครับสไวเกอร์ ไม่น่าได้ใช้ครับ ลิกกี้ลิกกี้ โอ้นี่มันอิงจากในมังงะเลยปะเนี่ย มัชพันนับ เข้าปะวะผมไม่เข้าเลย ครึ่งหลอดชิบหายแล้วไม่ได้จุดหก ยืนไว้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 โอเคโอเค my god มันน่าจะใช้อีกรอบแน่เลยผมว่า เดี๋ยวเราจะ มีตัวมีท่าต่อสู้บ้างวะ ไม่มี เบลโป้ออกมา แพ้อีก ห้องอิปโป้อะ โอ้เราแพ้ดินเยอะเหมือนกันนะ โหมันพิดิกด้วยว่ะ โอ้สแลมแรงจังอะ น้ำร้อนครับ โอ้โหมันฉลาดนะเนี่ยบอทอะ น้ำร้อนไป แต่มันน่า special def สูงในตัวเนี้ยผมว่า ไม่ในจุดห้าเบาๆครับ โอเคยังได้ยังได้ แต่เรา Aurora Beam เดี๋ยวเพราะเราใส่เทมไว้ โอ้โหเช่นนี่แม่งขยัน Protect มากเลยอ่ะ Aurora Beam ครับ ไม่ตาย โอ้ยขี้โอ้ no ฮิปโปตาย แล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่อีโป้ไม่อยู่แล้ว แล้วใครจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวล่ะ Hyper Potion มันเอาสุดเลย โนคัตเดือดจัด ผมว่ามันสแลมมา เดี๋ยวโป้มา เนี่ยใช่ด้วย โหขี้ตายครับ เซนเฮบัต น็อกออฟ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้โอเค ไม่เข้าเลย แย่แล้วเราอาจจะไปถึงทางตันหรือเปล่าวะเนี่ย โปโปมาครับ Super Potion ให้ชิมโป้ก่อน โอเค Charge Beam Slam มา แรงแรงแรงโอ้ย โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะโปโป้ต้องเสียสละว่ะ Super Potion เปโป้ฮิวขึ้นมา หลบได้ Charge Beam เรียบร้อย เนี่ยมันจะกลับมาเต็มไปแล้วยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แล้วชิมโป้มาก็โดน Magnitude อีก Fake Out ก่อนหนึ่ง turn Protect ไอสัตว์ฉลาดอีกโอ้ Mach Punch Magnitude Slam หลบ ผมลอง Flamethrower ดิ เรา taunt ก็ได้นี่หว่าทำไมเราไม่คิดวะ เมียมันเอาแล้วโอ้ยเก้า ไม่รอดนะอย่างนี้ เรียบร้อย โอ้ชิมโป้ไปอีกแล้ว คิดผิดมากเลยเนี่ยเอาชิมโป้ชุบไม่เนี่ย ถึงคราวอวสานนะ ยังเหลือเบลโป้ครับยังมีแอโร่อยู่ แอโร่มา มือแท็กสแลม หวังว่ามันจะไม่ฮิวแล้วนะ Protect เพิ่มเลือดอีก Crunch เคคีสวยครับ ได้อยู่ได้อยู่เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ ชีวิตต้องเดินเนินต่อ แกนบู ชีวิตมีท่าเหล็กป่าวะ Intimidate อีก Metal Sound ครับ ยินได้ยินได้เป็นเหล็กน่าจะไหวมั้ง แรงมาก ไฟแฟง เรียบร้อย ผมมันมีไฟแฟงว่ะซวยแล้ว อย่างนี้เบลโป้จะยืนยากนะครับมีไฟแฟงเนี่ย อย่าได้ไหมโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆ อ๋อเป็น fairy นี่หว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้ท่าเหล็กวะ โอ้โน ไฟแฟงอีกแน่เลยว่ะ เจ็บปวด ตอนได้ไอรอนเฮไป เรียบร้อยฮะ โอ้โดน ลูคัสเก็บหมดอย่างนี้ เมแท็ก เรียบร้อยนะอย่างนี้ผมบอกเลยว่า เราแพ้แล้วครับจบเกมเรียบร้อย Game over ครับ โอ้ my god โอ้ GG ครับ GG GG โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับซีรีส์นี้ก็ได้จบลงเรียบร้อยนะครับเราแพ้ครับผม <laughs> โอเคซีรีส์ต่อไปเป็นซีรีส์อะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย